มาดูคนเกิดวันอาทิตย์ของวันศุกร์ที่ ยี่สิบสาม นี้เป็นอย่างไรบ้างค่ะ การงานตอนนี้ถึงแม้ว่ามันจะเหนื่อยขนาดไหนมีอุปสรรคมากมาย แต่คุณก็สามารถที่จะผ่านมันไปได้ค่ะ การเงิน ตอนนี้การเงินเริ่มดีขึ้นจากเมื่อก่อนนี้เยอะมากค่ะ ตอนนี้เริ่มเงินก็เริ่มเข้ามา ส่วนความรักของคนมีคู่ ตอนนี้ก็คือไปเรื่อยๆ ไม่มียังไงแล้วก็พากันไปเที่ยว หรือว่าออกเดทกันรอบสองน่าจะดีที่สุดค่ะ คนโสดตอนนี้มีคนแอบมองแล้วนะคะ สุขภาพตอนนี้ไม่มีอะไรน่าเป็นห่วงค่ะ มาดูคนเกิดวันจันทร์ของวันศุกร์ที่ ยี่สิบสาม นี้เป็นอย่างไรบ้างค่ะ การงานตอนงานตอนนี้กำลังดวงขึ้นค่ะ ประสบความสำเร็จไปทุกอย่างจนกระทั่งว่าจะได้รับเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งแล้วค่ะ การเงินตอนนี้หยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองค่ะ มีอะไรหยิบอะไรได้ขายอะไรได้เด่นกว่าคนอื่นเขาทั้งหมดเลยนะคะ ความรักของคนมีคู่ คู่ของคุณร่วมทุกข์ร่วมสุขกันมาอยู่ด้วยกันมานานมีความเข้าใจกันน่ารักสุดๆค่ะ คนโสดตอนนี้นะคะ มีคนมาแอบมองแล้วค่ะ สุขภาพระวังของเรื่องของอาการออฟฟิศซินโดรมปวดคอบ่าไหล่ค่ะ มาดูคนเกิดวันอังคารของวันศุกร์ที่ ยี่สิบสาม นี้เป็นอย่างไรบ้างนะคะ การงานค่ะ ตอนนี้ทำงานหมู่มากต้องเข้าใจนิดนึง เรื่องงานก็ไม่มีปัญหาอะไรค่ะ ส่วนเรื่องของการทำงานร่วมกับคนอื่นอาจจะมีบ้าง ก็อดทนอีกนิดค่ะ เดี๋ยวมันก็ผ่านไป การเงินตอนนี้นะคะ ดวงการเงินเริ่มดีขึ้นเรื่อยๆเลยค่ะ หยิบจับอะไรเป็นเงินเป็นทองไปหมดค่ะ ด้วยว่าคุณมีความเพียรพยายามมามาก ส่วนความรักของคนมีคู่ คู่ของคุณไม่มีวันที่จะจากกัน เพราะเนื่องจากว่าเป็นคู่แท้ค่ะ ไปไหนก็ไปด้วยกัน พูดก็พูดด้วยกัน เหมือนกันไปหมด ส่วนคนโสดตอนนี้มีแต่งานค่ะ เลยไม่มีเวลาตามหารัก สุขภาพระวังมีอาการในเรื่องของดวงตา มาดูคนเกิดวันพุธของวันศุกร์ที่ ยี่สิบสาม นี้เป็นอย่างไรบ้างค่ะ ตอนนี้การงานกำลังดวงขึ้นค่ะ มีอะไรก็สำเร็จไปหมดด้วยว่าคุณมีความตั้งใจทำงานมามาก มันจึงประสบความสำเร็จในตอนนี้ค่ะ ส่วนเรื่องของการเงิน ตอนนี้ก็เงินก็เข้ามาเยอะมากเลยนะคะ ค่าตอบแทนก็ได้เยอะค่ะ มีโอกาสที่จะรวยโดยไม่รู้ตัว ความรักคนมีคู่ หากมีเวลาอยู่ด้วยกัน แล้วก็ออกไปไหนกันบ้าง ความสัมพันธ์มันจะดีขึ้นค่ะ คนโสดตอนนี้ก็มีคนเข้ามาหาแล้วนะคะ สุขภาพตอนนี้เวลาที่จะเดินทางไปไหนต้องระวังนิดนึงนะคะ ลื่นหกล้มได้ค่ะ มาดูคนเกิดวันพฤหัสของวันศุกร์ที่ ยี่สิบสาม นี้เป็นอย่างไรบ้างนะคะ การงานค่ะ ตอนนี้การงานของคุณดีขึ้นตามลำดับค่ะ ไม่มีปัญหาอะไรเลยนะคะ แล้วก็ทำอะไรมาตอนนี้ประสบความสำเร็จแล้วนะคะ การเงิน การเงินตอนนี้ก็อย่าเพิ่งจะชะล่าใจไป ถึงแม้ว่าจะมีเงินเข้ามาไม่ขาดสาย แต่รายจ่ายก็มาเข้าแถวรอ วางแผนการใช้จ่ายให้ดีค่ะ ความรักของคนมีคู่ ไม่มีปัญหาค่ะ ลิ้นกับฟันอยู่ใกล้กันกระทบกระทั่งกันบ้าง เป็นบางเวลาเดี๋ยวก็ดีกันค่ะ คนโสดตอนนี้คงยังต้องอยู่แบบโสดๆไปก่อนค่ะ ส่วนเรื่องของสุขภาพไม่มีอะไรน่าห่วงค่ะ มาดูคนเกิดวันศุกร์ของวันศุกร์ที่ ยี่สิบสาม นี้เป็นอย่างไรบ้างค่ะ การงานเจ้านายได้มอบหมายงานใหม่ๆให้คุณค่ะ ซึ่งจริงๆแล้วคุณสามารถที่จะทำมันได้อยู่แล้วแหละ อาจจะเกิดปัญหาบ้าง แต่ด้วยความที่ใฝ่เรียนรู้ของคุณจะผ่านไปได้ดีค่ะ การเงินช่วงนี้บอกเลยค่ะว่าหยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองค่ะ ได้รับอะไรมาก็ได้เงินมาเยอะตามที่คุณได้ทำไว้นั่นเองค่ะ ความรักของคนมีคู่ ความรักของคุณรักกันมานานมากแล้วไม่มีใครมาเลื่อยขาเตียงของคุณได้ค่ะ ไม่ต้องกลัวเรื่องของเตียงหักเลย ส่วนคนโสดก็ตอนนี้มีคนมาขอดูตัวแล้วนะคะ ส่วนสุขภาพไม่มีอะไรน่าห่วงค่ะ มาดูคนเกิดวันเสาร์ของวันศุกร์ที่ ยี่สิบสาม นี้เป็นอย่างไรบ้างค่ะ การงานตอนนี้การงานของคุณอาจจะเจอเพื่อนร่วมงานที่อาจจะเอาเปรียบนิดนึง แต่ว่าไม่มีปัญหาหรอกค่ะ เพราะว่าคุณเนี่ยสามารถที่จะทำมันได้แล้วก็ผ่านมันไปได้อย่างดีค่ะ ส่วนเรื่องของการเงิน รายได้ก็เข้ามาประปราย แต่รายจ่ายเข้าแถวรอเลยค่ะ ช่วงนี้วางแผนการใช้เงินดีๆค่ะ ไม่งั้นแล้วอาจมีอาการตึงมือได้ ความรักของคนมีคู่ ตอนนี้ขอให้คุณทั้งคู่ออกไปเดทกันบ้าง ไปเที่ยวกันบ้าง เพื่อเชื่อมสัมพันธไมตรีให้มันดีต่อกันให้มากขึ้น ส่วนคนโสด ตอนนี้มีคนเข้ามาเลือกเยอะมากเลยค่ะ ส่วนสุขภาพก็ไม่มีปัญหานะคะในช่วงนี้ค่ะ